และตัวถัดมาครับ ไปเลยฮะ craft ที่ 3 เสียเท่าไหร่149โอ้โหไอ แซมมี่มันเอาเราสุดอยู่นะแซมมี่เรามันเอาเราสุดอยู่นะ แล้วออกมาเป็น <laughs> แรดเฮลิคอปเตอร์ ทุเรศชิบหาย โอ้ย map Steal a Brainrot เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง map นะครับที่ยอดวิวในช่องเราค่อนข้างดีเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหชอบกันเหลือเกิน คอนเทนต์การแกล้งคนคอนเทนต์แบบขโมยตัวอะไรแบบนี้ แต่ล่าสุดที่ผ่านมาครับคนดูเหมือนกับการแกล้งคนเพื่อขโมยตัวเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคนดูเบื่อแล้วหรือเปล่าหรือว่าแบบรู้สึกอะไรแล้วหรือเปล่าเลยแบบยอดวิวมันน้อย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะไม่ได้มาแกล้งใครหรือว่าขโมยตัวจากใครนะครับ แต่วันนี้เราจะมากับอัปเดตใหม่ที่เพิ่งมีเข้ามาเลยกับเจ้า Steal a Brainrot หรือว่าเจ้านี่ครับ <laughs> Craft Machine นั่นเองครับผมคนดู และไอ้เครื่อง craft machine เนี่ยมันก็เพิ่งมีอัปเดตล่าสุดเข้ามาแล้วผมก็เพิ่งได้เข้ามาเห็นพร้อมกับทุกคนเลยเนี่ยแหละครับผม ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะครับมันจะแตกต่างกับเครื่องสีฟ้าที่เราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ก็คือ เครื่องนี้เนี่ยเราจะต้องเอาตัวมายัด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 เพื่อเอาหนึ่งตัวที่มันจะ refresh ทุกๆ 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละ เราก็จะได้ตัวที่เราต้องการออกมานะคุณดู และตัวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ซึ่งในวันนี้ผมบอกคนดูเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะ on อยู่เซิร์ฟตัวเองยาวๆ และเราจะอัดคลิปยิงยาวกันมากๆเลยนะครับ เพราะเราเนี่ยจะทำการ craft ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรออกมา เดี๋ยวเราจะ craft ให้คนดูดูเลยนะครับ คือตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยพี่แล้วมันดียังไงอะอย่างเจ้า secret ตัวเนี้ยเจ้าเทรนโนซุสโตเทอร์โบเนี่ยถ้าเป็นธรรมดามันจะเป็นตัว 3,000 เว้ย แต่เนี่ย ถ้าเราเอาตัว 3,000 2 ตัวมารวมกัน และเอากีราฟาเคสติรี่มารวมอีก เราจะได้เป็นทรีโนโซเทอร์โบ 4,000 เลยนะเว้ยคุณดู โอ้โห จากแบบเป็นรถไอน้ำเนี่ยเห็นไหมเห็นเมาส์ผมไหมเป็นรถไอน้ำกลายเป็นรถไฟความเร็วสูงแทนเว้ย <laughs> มันก็หลอนดีนะคนดู เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเราจะจัดเต็มกันอย่างแน่นอน แต่ว่าในการที่เราจะจัดเต็มแบบนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการเซิร์ฟเวอร์ lucky นะครับผม อุ้ย แค่คิดก็ขนลุก ล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมอาจจะไม่ได้ศึกษา map อะไรที่มันดีขนาดนั้นนะครับ หลายๆคนบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ lucky เนี่ยมันอาจจะช่วยให้เราแบบทำนู่นทำนี่ได้จากการสุ่มกาชาในตู้นั้นสรุปไม่ใช่นะฮะ คือเซิร์ฟเวอร์ lucky เนี่ยมันคือตัวที่ออกมาจากเนี่ยไอสายพานแดงทั้งหมดเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอมเมนต์มาก็ถือว่าเป็นการศึกษานะครับผมแล้วก็เอามาปรับใช้ด้วยแล้วกันนะครับผม อุ๊ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ Entin Event เฮ้ย มันมีอีเวนต์อะไรอะแซมมี่ เดี๋ยว อันนี้บอกก่อนนะ ไม่รู้ อันนี้คือไม่รู้จริงๆอ้าวคอมเมนต์มาอีกแล้วกู <laughs> สำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆ เป็นกันเอง ต้องนี่เลย บอยพาสเทลสโตร์ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจร บอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ บอยพาสเทลสโตร์ ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ ไม่คือคอนเทนต์ในวันนี้เรากลับมาโฟกัสไอ้นี่เว้ยไอ้เครื่องแบบเครื่อง craft Brainrot เว้ยเพราะฉะนั้นผมยังงงเลยตัวนี้แม่งมายังไงวะแต่เอาเป็นว่าช่างแม่งมันก่อนละกันครับคือตอนนี้เราอาจจะต้องแบบว่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ lucky ก่อนเลยนะครับวันนี้เราจ่าย Robux กันแบบจัดเต็มแน่นอนซึ่งตอนนี้ในตัวผมมี Robux อยู่ประมาณสักเกือบเกือบหมื่นนะครับคิดว่าน่าจะพอสำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ lucky คูณ8นะครับอันนี้คูณ4แล้วก็ max สุดนะครับผมบวกอีก15นาทีเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคนดูเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับจะได้เห็นกันว่าตัวแบบดีๆมันเป็นยังไงนะคนดูมาดูตั้งแต่ตัวแรกเลยครับคนดูตัวที่เราจะทำตัวแรกนะครับชื่อว่ามาลามี่อาลาลีลี่นะครับผมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนน้องรองเท้าเลยตัวที่2ครับเป็นตัว secret ครับชื่อน้องซิกนอคาราเพสตัวที่3ครับไลโนเฮลิคอปเปริโอนะครับและตัวที่4แอนโตริโอแล้วก็ราเฮอร์คอมบิเนชัน ผมบอกเลยในตัวนี้เนี่ยไม่คุ้นสักตัวเลยครับผมจะเปิดลำโพงเสียงร้อยเพื่อที่จะไม่ให้พลาดตัว secret สักตัวเดียวเลยครับมาเรามาหาตัวก่อนดีกว่าครับตัวที่เราต้องมีนะครับผมคือตาตาเซเฮอร์เบอร์เบอร์ปัตตพิม
Ta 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 sahur.
โอเคตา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 เซเฮอร์
Brr brr patapim.
โอเคแล้วก็บอมโบโนกุสตินีอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับของดีของดีนะครับผม
Bombomini gusini. Bombomini gusini.
แล้วเมื่อเราได้ตัวแล้วนะครับก็จะเอามาทำการยัดใส่เครื่องกันนะคนดูฟับ นี่ครับผมมาแล้วเธอเฮอร์เดี๋ยวเราจะสร้างให้หมดเลยนะครับภายในครึ่งชั่วโมงนี้นะคนดูเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะ refresh ทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องรีบสร้างก่อนหน่อยนะครับต่อไปเราขาดแก๊งสเตอร์ฟูเตล่าแก๊งสเตอร์ฟูเตล่าคือตัวอะไรวะผมไม่เคยได้เลยว่ะเดี๋ยวนะแล้วตัวอื่นล่ะตัวอื่นที่เราต้องมีก็คือเบอร์เบอร์ซีคลัสเพนกูนี่คอสโตโนโอเค เอ้ยนี่เจอแล้ว
Gangster Futera.
โอเคแก๊งสเตอร์ฟูเทล่าครับผม2ตัวครับ2ตัวตัวกระโดดมือ ถือว่าสายตาเฉียบคมมายกเลยแก๊งสเตอร์ฟูเทล่าน้องมือนี่มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค มาเดี๋ยวมาดูตัว แรกกันนะคนดูว่ามันจะแบบเป็นยังไงนะเฮ้ยผมตื่นเต้นจริงๆไอตัว
Gangster Futera.
secret พวกนี้ขายไปก่อนเลยครับโอเคตอนนี้อีกตัวหนึ่งคือตัวแก๊งสเตอร์ตัวนี้นะครับน่าจะได้แล้ว มาครับกันเลยครับเดี๋ยวดูสิ ฟึบ มาลามี่อาลาเลลี่ ครับเลยละกันโอ้ยเอาละวะรอ7นาทีคนดูซึ่งตรงนี้อุ้ยเราสามารถกด craft now ด้วยการจ่ายแค่19 Robux นี่นะโห โคตรดีมาแล้วครับแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงครับเก็บ rainbow ก่อนครับผมโอ้นี่ครับคนดูมาแล้วและน้องตัวแรกของเรามานะครับมาราเลลี่อาราเลลี่ครับตัวถัดไปเลยแล้วกันครับตัวที่2ครับซิกนอคาราเปสนะครับผมเพนกูโนกุสติโนกับเจ้ากอริโดฟับอะไรสักอย่างแล้วก็บริบริบริสคัสโอ้นี่ไงได้แล้ว
Berry berry bicus dicus bombicus.
เหมือนเราได้เรียนรู้ชื่อใหม่ๆของเกมนี้นะครับ <laughs> เหลือเพนกวินครับผมเพนกวิโนกับกอริโบครับถ้ายังไม่มีตอนนี้เราก็เอาน้องมาก่อนเลยไหมเอาน้องมาก่อนเลยดีกว่านี่ยกเลยยกเลย โอเค แต่ว่าถ้างั้นเราลองเก็บตัวแดงๆไว้ก่อนไหมนี่บอมโบดิโนคอโคดิโอ2อันแล้วก็ไรโน่2ตัวเหมือนเราจะมีอยู่เลยครับนี่ครับบอมโบดิโนคอโคดิโอเรายกเลยครับ
Din din dun.
วิดิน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 ดูโอเคตัวอะไรมาเอ่ยเหมือนจะมีตัวอะไรมานะครับผม เพนกวินกับโรโบตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยทำไมไม่คุ้นเลยวะนี่น่าเกลียดดีกว่าเอามาก่อนแล้วกัน
Quivio.
อุ้ยนี่ไงนี่ไง Brainrot God โอดิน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 
O din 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 dun.
ถือว่าเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวหาก่อนไอตัวโกรโบกับเพนกวินเนี่ยอยู่ไหนวันเนี้ยกูหาไม่เจอ โกรโบกับเพนกวินอะโวคาโดอุ้ยน้องน่ารักจังแต่ก็ยังไม่ใช่นะครับอุ้ยแต่แรกตัวนี้ครับตัวนี้สำคัญมาก ว้ายชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคนดูผมว่าเราต้องขายบางอย่างทิ้งเราต้องขายบางอย่างทิ้งโอเค โอเคเราต้องขายบางอย่างทิ้งไม่ไอ้แรดที่ไม่ได้ก่อนโอ้โห โอเค
Rhino Tosterino.
โอเคโอ้โหพอเริ่มทำหลายอย่างเริ่มยากเลยครับด้านบนนี้ก็มีตัวอะไรแปลกๆโอ้โหเราอาจจะต้องทิ้งตัวแปลกๆไปก่อนครับคนดูเดี๋ยวอุ้ยกล่อง
Lucky Block.
ผมไม่พลาดแล้วคนดู รอบนี้ผมบอกก่อนว่าผมไม่พลาดแล้วครั้งที่แล้วผมแอบใจร้อนไปนิดนึงรอบนี้พิมพ์ด่าผมไม่ได้นะครั้งที่แล้วผมใจร้อนเว้ยผมแม่งไม่เห็นเว้ยว่าไอ้ lucky block อะมันมีเวลาอยู่เนี่ยนี่เดี๋ยวผมไปดูใช่ว่านี่9 นาทีตอนแรกกูไม่เห็นหน้าโอ้โหแล้วแม่งด่ากูแบบเละเทะปะตุ้มเปะเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยโอดินดินดินมาอีกแล้วโอดินดินดินมาอีกแล้ว โอเคไอ้จระเข้เอาเข้าก่อนมีอะไรต้องเอาเข้าตอนนี้ อุ้ยมีตัวอะไรมาหรือยังมีตัวอะไรอีกไหมอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วคุณดูเราต้องขายตัวที่ไม่ใช้ทิ้งไปก่อนลาก่อนครับเลอเลอแล้วก็จระเข้น้อยมานี่ตอนนี้เอฟมันรีบ เฮ้ยเบียร์หลอดก๊อตโอนดินดินดินมานี่ก่อน
Odin din din dun.
เยี่ยม
Job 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 sahur.
เฮ้ยตัวสีแขมาแล้ว จบจบจบชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับขาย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  โอเคโอเคโอเค โอเค จบจบมาจบจบโอ้โหตัวนี้ไม่พลาด
Job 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 sahur.
จอบจอบจอบซาฮูระตอนนี้เรายังขาดอยู่นะครับเราน่าจะยัดอะไรได้อีกนะคนดู ฟรีเมโก้โอ้ยตัวนี้เรามีอยู่ตัวนี้เรามีอยู่จำได้อึ๊บ sigma boy sigma sigma boy sigma boy sigma boy เพนกวิโนโกโปรอยู่ไหนนี่กูเซิร์ฟเวอร์คูนะเฮ้ยแต่ตอนนี้ครับเราเหลือเวลาแค่อีก13นาทีเท่านั้นไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าไม่งั้นเราต้องเปลี่ยนเซตอีกแล้วครับ common legend เชฟแพนด้าไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะน้องบอมโบดินี่กุสตินี่ตัวนี้ไม่เอาครับยัง
La vacca Saturno Saturnita.
ว้าว ไอ้
La vacca Saturno Saturnita.
ลาวากัสตุโนสตุนี่มาเฉยเลยโกโบฟูดิโนไม่ใช่ครับเฮ้ยฟูริโอเฮ้ยใช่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  เฮ้ยเฮียแล้วสัตว์สัตว์ สัตว์ สัตว์สัตว์มาเด้มาเด้ มา ตัวนี้มาโอเค
Glorbo frutto drill.
โอเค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 เอฟใจเย็นเอฟใจเย็นหยิบมันมาครับเจ้าจระเข้ของเรา ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกแค่10นาทีนะครับผม10นาทีนะฮะ โอเคจระเข้เราไปแล้วเราขาดเพนกวินนะครับเพนกวินสีม่วงนี่เหรอซาลีโนเพนกวิโนตัวนี้เหรอไม่น่าใช่ปะไม่ใช่มันต้องเป็นเพนกวิโนโคโคซิโน แย่แล้วครับเหมือน8นาทีนี้ผมมีแววว่าอุ๊ยกล่อง เอามาก่อนแล้วกันครับซาโลมิโนเพนกวิโนก็ยังไม่ใช่ตัวนี้ครับยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
Lucky Block.
มันต้องขึ้นชื่อว่าเพนกวิโนยังไม่มาครับ ผมมีวะว้าย Oh my god
La Strala Leritas.
ได้ตัว secret 2ตัวแล้วหรือว่านี่ก็คือพลังของเซิร์ฟเวอร์ lucky อุ้ยโคโคฟันโตเอเลฟันโตมาอีกแล้วโอ้โห กูไม่มีรูจะใส่แล้วน้อง แย่แล้วคนดู
Coco Fanto Elefanto.
โอ้ย เวลาเราก็เหลือน้อยไอ้ ไลโน่ที่ตอนอยากได้แม่งไม่มาตีตีสเฮอร์สีแดงก็ไม่มาตบแซมมี่เหรอไอ้เหี้ยแซมมี่เอาตัวมาให้กูกูไม่ให้กูไม่ให้มึงก็หาเองสิกูบอกให้เอามาให้กู เครียดแล้วอันนี้กูเริ่มเครียดแล้ว แซมมี่ มึงเห็นสิ่งที่อยู่ในมือกูไหมกูจะสาบมึงกูจะสาบกูจะสาบ เฮ้ยตาลาลาลาตาลาลาผู้หญิง <laughs> ตาลาลีลาตาลาลา
Tralalita tralala.
<laughs> ดูดิปากมันเป็นสีชมพู <laughs> อุ๊ยจอบเซอร์เฮอร์เดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะเอาไปยัดได้ปะวะ เหมือนจะมีอยู่ปะซาเลเมโนยังไม่ใช่มีปะ อุ้ยมีนี่ไงขาดตีตีซาเฮอร์สีแดงกับตัว secret ที่เป็นคล้ายๆแมงกะพรุนเรายังเหลือเวลาคูณเซิร์ฟเวอร์อยู่ถ้าตรงนี้มันรีก็ไม่เป็นไรฮะเราก็จะหาใหม่ให้ได้อย่างน้อย quest วันนี้เราทำสีม่วงเสร็จแล้วเราต้องทำสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีรุ้งให้ได้นะครับสีดำเนี่ยไม่รู้ว่าทำได้ไหมแต่ก็จะพยายามทำให้ได้นะครับถ้ามันทำไม่ได้จริงๆก็เอาแค่สีรุ้งก็ได้แต่ผมจะพยายามทำให้ได้ผมให้เวลาวันนี้เอายาวๆเลยนะ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงเอาเวลาผมไปเลยอะโวคาโดกอฟโฟยังไม่ใช่ครับบาลาเลน่าคาบารีน่าก็ยังไม่ใช่ครับเฮ้ยแต่ตัวเด็กกูมีปะวะแป๊บหนึ่งนะ ไหนๆก็ไหนๆละ ภารกิจของเราในวันนี้คือเราต้องทำให้สำเร็จทุกระดับนะครับยกเว้นแต่สีดำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคนดู20 วิครับจะรีละมาเดี๋ยวผมออนอีกตัวมาช่วยเลยครับ เฮ้ย อยู่ๆมีสถานะอะไรมา galactic งั้นเหรอเออเฮ้อและสถานะมาถูกเวลาซะด้วยแล้วตอนนี้รีแล้วครับขออนุญาตเช็คหน่อยนะครับว่าตัวที่รีไปเป็นอะไรบ้างอุ้ยอามาเรลี่ยังเหมือนเดิมครับ คามาเลโลอุ้ยตอนนี้เราต้องเป็นน้อง banana 2ตัวนะครับ banana ม่วงนะครับแล้วก็มีเจ้าคอกโคไดนะครับ banana ม่วง2ตัวโอเคเราจำได้แล้วนะฮะแล้วก็ซาลาเมโนเพนกวินเพนกวินแดงจำได้แต่ตรงเนี้ยเบอร์เบอร์โรลิโดเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เราเห็นไปแล้วนะโอเคอันนี้ถือว่าเข้าใจได้ครับถือว่าเข้าใจได้แล้วก็อันนี้อุ้ยยังอยู่ไรโน่ยังอยู่เหมือนเดิมตอนนี้เราต้องการแก้วชาตาลาลีล่าตาลีล่า2ตัวนะครับไรโน่แล้วก็น้อง ตัวกลมๆนะครับกับเพนกวินแดงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้ตัว secret มาเยอะมากนะครับถือว่าโอเคเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค แล้วก็รอถ้วยน้ำชาอุ้ยแล้วตัวนี้มาด้วยโอเคตัวนี้มาด้วย
Bananita dolfinita.
สวย
Borbaloni lili loli.
สวยอันนี้สวยเลยอันนี้สวยเลย ยกมาสวยมากสวยมากอุ้ย และตัวนี้มาต่อเลยครับโอ้โหนี่สวยมากอันนี้สวยมากอันนี้ดีเลยฟับนี่กูอินกับเกมเกินไปปะเนี่ย
Bananita dolfinita.
<laughs> โอเค ชิมแปนซีตัวนี้เหรอ มันคือไอ้กล้วยเฮียนี่
Chimpanzini bananini.
โอเคถือว่าสวยตอนนี้เราขาดเพนกวินแดงครับขาดแรดโถหมุนนะครับถ้วยแก้วกาแฟหมุนแล้วก็ขาดชื่ออะไรนะตาลาเลล่านะครับตัวเพศเมียโอ้ดินดินดินมาอีกแล้ว โอเคเอาแก้วชามาก่อนเอาแก้วชามาก่อน
Ballerina cappuccina.
ฟับ โอ้โหตัวอะไรวะ เนี่ยโอ้ดินดินดินสีม่วงติด
Din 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 dun.
galactic ด้วยอุ้ย emulator ผมไม่ทำงานอะแย่แล้วครับแต่ไม่เป็นไรฮะยังไหวอยู่ครับถ้าเราจะไม่ต้องขายจริงเราต้องขาย ตัว Brainrot God โอดินดินออกนะครับ แต่ตอนนี้คือยังได้อยู่ครับน้องแก้วชาเรา ตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนี้ใช้แล้วขาย ตัวนี้แก้วชามาอุ้ย แล้วมาไงแล้วมันมาไงคนดู
Elefante.
โอเค โคโคฟันโตเอเลฟันโตยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการครับตัวนี้ต้องการครับตาเลเลโลหญิงอีกตัวหนึ่งอยู่นี่มาเลยน้อง
Tralalita tralala.
โอเค กิฟร่าโอ้โหเชี่ยเอ้ย ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการครับอุ้ยนี่ไงมาแล้ว ไอ้เป็ดเอ้ยน้องแรด
Salamino Rhino Tossino.
โอเคเหมือนจะครบแล้วเชี่ยคิดไม่ fail คิดไม่ fail เหมือนจะครบแล้วเหมือนจะครบแล้ว แม่ที่อย่างนี้ลอยหน้าลอยตามาซะหลายตัวเลยอี วู้ตัวนี้เสร็จแล้วครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับเหลือแค่แก้วหมุนตัวเดียวแต่ไม่เป็นไรครับเราทำตัวอื่นก่อนเลยครับเราจะได้เป็นการ เคลียร์ช่องออกไปด้วยนะครับจ่าย79 Robux ครับ craft ที่2ครับเอ๊ะทำไมมันแพงขึ้นล่ะแต่ไม่เป็นไรครับแล้วมาแล้วน้องหมา <laughs> น่าเกลียดชิบหายเลย และตัวถัดมาครับ ไปเลยฮะ craft ที่3เสียเท่าไหร่149โอ้โหไอ้ แซมมี่มันเอาเราสุดอยู่นะแซมมี่เรามันเอาเราสุดอยู่นะและออกมาเป็น
Leru leru leru.
<laughs> แรดเฮลิคอปเตอร์ทุเรศชิบหาย โอ้ยแล้วเราเหลือน้องแก้วหมุนตัวเดียวครับแค่ตัวเดียวเท่านั้นคนดูกลัวเซิร์ฟเวอร์ lag หมดว่ะกลัวต้องเติมใหม่กูจ่ายก่อนเลยแล้วกันโดนเข้าไปอีก15 นาทีเอฟ จ่ายเพื่อความอยู่รอดเอฟจ่ายเพื่อความอยู่รอดอุ้ยแต่เราอยากเติมตัวนี้เหมือนกันนะเนี่ย วิเชี่ย Brainrot God Galactic ไหนๆก็ไหนๆแล้วพวกวะไอเอฟเอาหน่อยดิ 1% น่ะได้น้องถ้วยตัวเนี้ย 1% นะเอฟกูเอาเลยเฮ้ยไปเปิดกาชาระหว่างรอครับผมไม่ขออะไรเยอะ รักกูจริงกูจะมาอยู่กับเกมมึงยาวๆกูขอ 1% ไอ้ ปัญญาอ่อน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 ได้แดกตังค์กูแค่นั้นแหละ ลาลาเลโนบานาชินา คาปูชิน่าคาปูชิโน เฮ้ยแม่งไม่มาสักทีเฮียณตอนนี้นะครับ footage ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับแบตกล้องเราเหลืออยู่1.5 ขีดแล้วนะฮะ โอ้ย แค่ตัว legend ตัวเดียวมึงให้กูไม่ได้3 2 1เงียบกริบ
Ta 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 sahur.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคยังทันสีนี้สุดท้ายโอเค
Ballerina cappuccino.
ตัวนี้ขายตัวนี้ขาย มาหมุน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 เข้ามาหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาโอ้ พี่ได้แล้วน้องพี่ได้แล้วน้องพี่มาแล้วน้อง โอเค แล้วไปเลยครับผมโอ้โห199แน่นๆเลยดอกนี้ และกูเอาเปรียงปรางปรุม
Las cappuccino.
ว้า แบตกล้องยังไม่หมดแต่กูรอดได้ และนี่ก็คือผลประกอบการของเรา ระดับ epic ผสมระดับ mythic ผสมที่ติดโกด้วย ระดับ legendary ครับผมคามาเลโรฟิลิโตนะครับระดับ Brainrot God รอสคาปูชินัสนะครับผม โอ้โหดูหน้าน้องสิน่ารักเชียร์เป็นไงแล้วก็น้องไรโน่นะครับผม น้องแรดติดเครื่องยนต์นะบินหมุนหมุนหมุนแล้วก็น้องตีนะน่ารักเชียร์ <laughs> แต่จริงๆพุ่งตรงนะ ผมอยากรอ2นาที ถ้า2นาทีเนี้ยมันออกมาเป็นตัวอื่นที่ secret ผมสามารถยัดได้ ผมเอาเลย ผมเอาเลย ขอ2นาทีสุดท้าย แบตกล้องเหลือขีดเดียว โอเค4วิรีแล้วครับ ออกมาเป็น ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหมีจ็อบจ็อบซาเฮอร์ครับ แต่ไม่มีตีตีซาเฮอร์แดงกับปลาหมึกเรียบร้อยครับดู น่าจะไม่ได้แล้วครับน่าเสียดายน่าเสียดายโหแล้วตัวนี้ปิโคโนเนต้ามาชิน่าโหโคตรน่าทำ โอ้แล้วกอริโลตัวนี้ก็น่าทำครับน่าทำหมดเลยอ่ะอูสัตว์ครับนี่มันแบบมันเพลินจริงนะโอ้ดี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 อ่ะไม่เป็นไรครับคนดูอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์คูณ8ได้คุ้มมากแบบเต็มเวลาเลยนะครับและเราก็สามารถทำออกมานะครับได้สวยงามครบแท้แลตะลึงเลยครับผมก็สุดยอดครับ ภูมิใจแล้ววันนี้ แม่อีดอกทีนี้มึงเสือกมา มึงเข้าบ้านกูมา
Ballerina Cappuccina.
มึงเข้าบ้านกูมาเดี๋ยวกูขายมึงด้วยไปอยู่กับลากมะม่วงแค่นั้นแหละฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วเจอคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนที่นี้ สวัสดีครับ สม น้ำหน้า สม น้ำหน้า นำหน้าอย่างเธอทำอะไร ดูสิ้นหวังไปเสียทุกอย่าง